สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ เอ็ม อาร์ ที บางโพนะครับกำลังจะขึ้นรถไฟฟ้าไปซีคอนบางแคนะครับ วันนี้ซีคอนบางแคมีงานเกี่ยวกับสัตว์นะครับเริ่มวันนี้วันแรกชื่องาน น้อนขี้เซากับต้านอนน้อยนะครับ ขึ้นติด
และโปรดทราบเพื่อการใช้บันไดเลื่อนอย่างปลอดภัย กรุณายืนจับราวบันได และดูมือโดยสารของท่าน ขณะขึ้น ลง และกรุณางดการนั่ง เดิน หรือวิ่ง
โอ้ยมาพอดีเลย
อยู่บนบันไดเลื่อน ขอบคุณครับ
ทันไหมเนาะ เปิดเลยครับ
At platform two. Thank you for choosing. สถานีต่อไป สถานีบางไผ่ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ภาษีเจริญ Station. Please mind the gap between train and platform.
เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมางานเนี่ยครับ น้อนขี้เซากับต้านอนน้อยนะครับวันนี้วันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราออกทางเชื่อมตรงนี้นะครับ น่าจะประตูสอง ตัวจาขอบนะครับใช้เวลานอนสามชั่วโมงต่อวัน น้องก็คล้ายๆแกะนะ แต่จะมีเขาด้วยนะครับ นี่มีเขาด้วยนะ ตอนนี้จะมีอยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกมีหกตัวนะครับ ในคอกนี้นะครับนี่มีนอนอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอันนี้คือวัวนะครับ วัวก็นอนสามชั่วโมงต่อวันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าน้องหน่อยนะครับ ต่อไปเป็นน้องกระต่ายนะ หลายตัวเหมือนกันนะ ตรงนี้มีหอคอยเล็กๆด้วยนะครับประมาณสัก สองชั้นครึ่งนะครับ ตรงนี้ขึ้นได้ไม่เกินห้าคนเดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะครับ ว่า มันโยกโยกนิดนึงนะครับตรงนี้ขึ้นไม่เกินห้าคนนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูวิวกันก่อนว่าตรงไหนมีอะไรบ้างนะครับ อ่าเมื่อกี้ตรงนี้ก็คือตรงที่ผมเข้ามานะครับเป็นประตูด้านหน้านะครับ ตรงฝั่งแมคโดนัลล์ ก็เป็นสวนสัตว์ย่อมๆเลยนะครับติดแอร์นะ ในบ้านหลังนั้นไม่รู้มีตัวอะไรนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับอ๋อมี โค หมีโคล่าด้วยเหรอ เอ๊ะโคล่าเนี่ยยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีนะครับ นี่มียีราฟด้วย <laughs> ไม่ใช่หรอกยีราฟปลอมนะครับ อยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะมีกล้องอะไรด้วยนะ นี่ยีราฟ ยีราฟปลอมนะครับ อ่ามาทักทายยีราฟ แล้วก็มีหมีด้วยมีหมีบนต้นไม้ด้วยนะอ๋อหมีปลอม แต่ก็ทำน่ารักดีนะครับเนี่ย หมีโคอาล่านะครับโคอาล่า โอ้ยนอนวันละยี่สิบชั่วโมงต่อวันเลยนะครับ เกือบเลยไปแล้วครับมีมีเต่าด้วย ยีราฟนี่ นอนเพียงวันละสองนาทีถึงสองชั่วโมงต่อวันนะครับ มาบ้านน้องอโคล่านะครับ อันนี้ลิงเมอร์นะครับ น้องดูกลัวๆ <laughs> ดูกลัวๆเรานะครับอะไรเนี่ย ถั่วฝักยาวกับอาหารเม็ดนะครับมีปลาคานะครับ ตัวอยู่ไหนไม่รู้เลย <laughs> น้องเป็นตัวแบบนี้นะครับ อ๋อน้องนอนอยู่ครับในห้อง นี่บ้านหลังใหญ่นี้นะครับ ก็เป็นบ้านงูนะครับนี่น่าจะเป็นงูเหลือมหรือเปล่า น้องนอนอยู่นะครับ นี่รูปแมวน่ารักดีอ่ะ น่ารักนะ นี่เขาบอกว่าเป็นกระรอกแดงนะ โอ้น้องน้องน้องขี้อายอ่ะ น้องไม่ยอมให้เห็นหน้าเลย อันนี้พญากระรอกดำนะครับ อันนี้น้องสู้กล้องมากเลยอ่ะน่ารักจังเลย นี่น้องเมียแคทนะครับ โหน่ารักใช่ อยู่กันสองตัว สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นดงงูแล้วนะครับ โอ้โห ตัวโคอาตินะฮะ แต่น้องนอนอยู่น่าจะเป็นเวลานอนนอนของน้องอยู่นะครับ ไม่เห็นหน้าเลย นี่น้องแฮมสเตอร์นะครับ นอนวันละสิบสี่ชั่วโมง น้องตัวเล็กมากเลยนะเดี๋ยวเทียบให้ดูกับมือนะเนี่ยนิ้วผม หนึ่งสองสาม โอ้อยู่ประมาณสิบตัวได้ อ่าเดี๋ยวดูน้อง อ่าเล่นเล่นให้เราดูหน่อยเล่นให้ดูหน่อย เล่นให้ดูหน่อยโอ้ โอ้ แฮมสเตอร์นี่น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นอ่ะโอ้นี่สองตัวเลยครับสองตัวเลย นี่น้องสล็อตนะครับ นอนวันละยี่สิบชั่วโมงนะครับแต่นี้น่าน้องน่าจะนอนอยู่ นี่น้องสกังนะฮะ สกังก็นอนอีกนี่นอนวันละสิบสองชั่วโมง มีแพะแคะลิกมี่นะครับ เฮ้ยน้องน่ารักจังเลย สวัสดีครับน่ารักจังเลย นี่ตัวตัวเท่าประมาณ ประมาณลูกหมาเลยนะ นี่นอนแค่วันละสามชั่วโมงเองก็เลยคึกคักหน่อย น้องหมูนอนวันละแปดชั่วโมงเท่าคนเลยนะครับ น้องจะทานพวกหญ้าสด ฟางข้าวนะครับ โหเยอะมากเลยอะเหมือนเหมือนเด็กๆเลยอะ เออน่ารักดูใจเลยอ่ะอืม เหมือนเด็กเลยนะครับเนี่ย นี่น้องมาแคก เชเชตแลนด์นะครับ ก็ตัวประมาณแบบคนขี่ได้สบายๆเลยนะครับ เฮ้ยผมม้าเป็นอย่างนี้นี่เอง ในคอกนี้จะมีอยู่สี่ตัวนะครับ เออน้องหน้าตาดีนะเนี่ย <laughs> อันนี้มีกฎการเข้าห้องน้องแมวนะครับ ตามนี้นะครับ ต้อง ล้างมือก่อนนะครับ
ก็น่ารักอยู่ น้องคนรู้ใจด้วยป้อนขนม
อืม น่ารักอ่ะ
อยู่แวร์อย่าไปยอม
มันมีตัวตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง น้องแพะนะครับ นอนวันละสามชั่วโมงนะ ดูดิเขาน้องสวยนะ อืมน้องเชื่องด้วยนะครับ ให้จับ จับเขาด้วย เดี๋ยวให้ดูเขานะครับ มีแพะแล้วก็ต้องมีแกะนะครับ อืมน้องแกะนอนวันละสามชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แกะนี่จะมีขนเนาะจะมีขนเยอะกว่าใช่ไหมครับ อาหารป้อนอาหารป้อนอาหารยี่สิบบาท อ่าสามชุด ห้าสิบบาทนะครับ ก็จะมีพวกแครอทมีนม อ๋อ ก็เป็นพวกผักนะครับ ดองกี้หรือเปล่าล่ะ น้องดองกี้ของเรานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครเล่นกับน้อง คือน้องดูตัวสะอาดมากเลยฮะ น้องที่เอามาในงานเนี้ยดูแบบดูดีอ่ะดูสุขภาพดีทุกตัวเลยฮะ มันก็จะมีขาย อ่าขายต้นไม้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ มีต้นกระบองเพชรโอ้ยน่ารัก อันนี้อันจิ๋วนี่ยี่สิบบาทนะอันนี้มีขายปลาด้วยนะครับ โอ้สวยจังเลยอ่ะตัวละสิบบาทนะ มีขายอุปกรณ์ด้วยนะครับ มีป้อนนมปลาคาร์ฟนะครับปลาคาร์ฟตัวตัวไม่ใหญ่มากนะครับ คล้ายๆไก่นะฮะ ไม่แน่ใจนะครับ น้องมาเกาะอยู่ริมนี้หมดเลย น้องมีมีเสียงนะครับ อันนี้ตัวเขียวนี่น่ารัก